และสำหรับเคล็ดลับในวันนี้นะคะแน่นอนค่ะเชื่อเหลือเกินนะคะว่าหลายคนนะคะก็เป็นลูกหลานนะคะที่กตัญญูอยากนะคะที่จะนะคะทำให้นะคะบรรพบุรุษของเรานั้นนะคะสบายอกสบายใจนอกจากการนะคะที่ดูแลทรัพย์สมบัติของบรรพบุรุษที่ให้มานอกจากการนะคะดูแลนะคะและรักษาชื่อเสียงของวงตระกูลแล้วการที่เรานั้นนะคะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะที่ทำให้นะคะเรานั้นนะคะสามารถนะคะที่จะมีนะคะเขาเรียกว่าครอบครัวที่อบอุ่นเขาบอกว่าช่วงไหนที่นะคะธุรกิจนะคะในบ้านของเราแย่หรือมีปัญหาครอบครัวนะคะเขาจะนึกถึงการทำบุญนะคะให้กับบรรพบุรุษเรานะคะเพื่อช่วยให้บรรพบุรุษนั้นคุ้มครองดูแลลูกหลานตลอดไปและสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์จะมาเจาะลึกในเรื่องของนะคะการจัดชุดสังฆทานค่ะเพื่อนะคะที่จะนะคะอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษของเราซึ่งอาจารย์จะแบ่งนะคะการจัดชุดสังฆทานออกเป็น3ชุดด้วยกันนะคะสำหรับนะคะการที่เรานั้นจะทำนะคะสังฆทานให้กับบรรพบุรุษของเราค่ะมาถึงชุดแรกนะคะเป็นชุดนะคะที่สำหรับใครเนี่ยที่นะคะอยากจะทำเป็นประจำแต่เราไม่อยากจะจัดชุดสังฆทานเราอาจจะนะคะไปเอาสังฆทานนะคะที่เป็นถังที่อยู่เวียนในวัดเนี่ยมานะคะทำบุญนะคะหรือมาทำสังฆทานซ้ำให้กับบรรพบุรุษของเราก็ได้เพียงแต่นะคะเพิ่มเติมก็คือให้เรานั้นนะคะเตรียมซองนะคะใส่เงินจำนวน59บาทหรือ95บาทใส่ในซองและเขียนนะคะชื่อ นามสกุลของเราคนในครอบครัวแล้วอย่าลืมใส่นามสกุลของตระกูลเรานะคะหรือตระกูลทางคุณพ่อคุณแม่เราเข้าไปด้วยเสร็จแล้วนะคะให้เรากรวดน้ำค่ะอุทิศบุญนะคะให้กับบรรพบุรุษของเราเพียงเท่านี้การทำสังฆทานก็จะถือว่าเสร็จสมบูรณ์แต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันอยากจะขายที่ดินที่เป็นของบรรพบุรุษฉันอยากจะทำอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงบ้านของบรรพบุรุษหรือบางท่านรู้สึกว่าครอบครัวชีวิตของเรานั้นมีปัญหาอยากจะนะคะทำบุญให้นะคะหลังจากช่วงเชงเม้งก็ดีหรือในโอกาสพิเศษอื่นๆก็ดีนะคะขอแนะนำชุดสังฆทานแบบนี้ค่ะคุณสามารถจับนะคะในเรื่องของชุดสังฆทานเองได้โดยสิ่งที่ต้องเตรียมในชุดแรกนั้นนะคะก็คือจะต้องเตรียมผ้าไตรจีวรนะคะผ้าไตรจีวรผ้าอาบน้ำฝน ย่ามพระนะคะผ้าในการที่ให้พระภิกษุสงฆ์นั้นรับประเคนนะคะและนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะรองเท้าแตะนะคะแล้วก็แก้วนะคะ ที่เก็บความร้อนเย็นหรืออาจจะเป็นในเรื่องของชุดนะคะ ชาก็ได้นะคะชุดกานะคะที่เป็นกาที่เป็นต้มชานั่นเองสิ่งเหล่านี้เอาตามที่เราสะดวกนะคะแต่ชุดนี้จะเป็นชุดนะคะในเรื่องของการที่เรานั้นจะนะคะส่งบุญให้กับบรรพบุรุษโดยเฉพาะบางท่านเนี่ยนะคะญาติพี่น้องนะคะญาติผู้ใหญ่เพิ่งเสียชีวิตไปในช่วงประมาณ5ปีแรกดังนั้นช่วงการทำสังฆทานอยากให้ทำชุดเหล่านี้แล้วใส่นะคะปัจจัยลงท้ายด้วยเลข68อาจจะ68บาท168บาทหรือ268บาทก็ได้แต่ ให้เขียนชื่อเราคนทำให้เขียนชื่อญาติพี่น้องเราแล้วให้เขียนชื่อนะคะ ตระกูลของเรานะคะเวลาทำบุญนะคะเราจะไม่เขียนชื่อนะคะคนตายไปแล้วบนซองนะคะแต่เราจะใช้วิธีการกรวดน้ำนะคะแล้วก็เอ่ยชื่อบรรพบุรุษหรือเอ่ยชื่อนะคะ วงตระกูลของเราที่เรานั้นต้องการที่จะอุทิศบุญให้นั่นเองค่ะต่อมาชุดที่3นะคะจะเป็นการจัดชุดสังฆทานอีกแนวหนึ่งในแนวชำระล้างนะคะเพื่อนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะล่วงเกินบรรพบุรุษบางคนเนี่ยเรารู้เลยว่า อาจจะมีญาติผู้ใหญ่เราเนี่ยเสียชีวิตไปแต่เรารู้ว่าเราเนี่ยทำไม่ดีกับท่านเราอาจจะรู้ตัวช้าไปปี2ปี5ปี10ปีอยากจะทำบุญให้บรรพบุรุษหรือบรรพบุรุษเนี่ยมาเข้าฝันเรานะคะแล้วเรามีความรู้สึกเราไปเสี่ยงโชคแล้วเราได้ก็จัดชุดนี้เลยจะมีถังสีเหลืองนะคะขนาดไหนก็ได้หรือจะเป็นขันน้ำก็ได้นะคะสีเหลืองแล้วก็ใส่นะคะกล่องใส่สบู่สบู่นี้เวลาที่เราจะใส่ขอให้ใส่เป็นเลขคี่หลากหลายคนเนาะก็จะมีแพ็คสบู่ที่เป็น4ก้อนก็ให้ใส่เป็นเลขคี่หาอีกก้อนหนึ่งมาใส่เพิ่มหรือจะดึงออกไปให้เหลือ3ก้อนก็ได้ต่อมานะคะแชมพูนะคะอาจารย์เคยเน้นย้ำหลายๆรอบเวลาเราใส่ สังฆทานแชมพูต้องเป็นแชมพูยานะคะแชมพูยาเพราะว่านะคะ พระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะคะท่านนะคะไม่ได้มีผมนะคะดังนั้นเนี่ยอาจจะมีคราบนะคะสิ่งสกปรกเนี่ยติดอยู่ในรูขุมขนบนหนังศีรษะได้เอาเป็นแชมพูยาค่ะแชมพูที่ในเรื่องของ ทำความสะอาดหนังศีรษะโดยเฉพาะยาสีฟันแปรงสีฟันมีดโกนนะมีดโกนก็ใส่เป็นเลขคี่มีดโกนกับสบู่เราจะใส่เป็นเลขคี่กันผงซักฟอกถุงขยะนะคะหรืออาจจะเป็นนะคะเดตตอที่เป็นสูตรเข้มข้นสัก1ขวด แล้วก็ใส่ซองนะคะ ปัจจัยลงท้ายด้วยเลข 67 หรือ 76 ก็ได้นะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ เราเขียนชื่อตัวเราเขียนชื่อญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ เขียนชื่อนามสกุลนะคะ ตระกูลของเราตระกูลของนะคะ ฝั่งเราฝั่งแม่เราฝั่งพ่อเราได้หมดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การที่จะเอ่ยชื่อถึงบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้ว ค่อยเอ่ยตอนที่เรานั้นกรวดน้ำอุทิศบุญนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือนะคะเคล็ดลับการจัดชุดสังฆทาน 3 ชุดนะเอาตามนะคะงบประมาณของตัวเราเลย และทำได้บ่อยเท่าที่เราอยากจะทำเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะการทำสังฆทานค่ะ เป็นเหมือนการที่เรานั้นนะคะทำบุญนะคะให้กับพระภิกษุสงฆ์แล้วบุญเหล่านั้นก็จะส่งผลนะคะไปยังนะคะผู้ที่เรานั้นต้องการที่จะอุทิศบุญให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจิตใจนะคะที่สะอาดในการทำบุญแล้วนะคะทรัพย์ที่ได้มาในการซื้อของทำบุญ ถ้าเราได้มาอย่างสุจริตก็จะทำให้การทำบุญทำสังฆทานของเรานั้นเห็นผลมากยิ่งขึ้น และนี่คือเคล็ดลับดีๆที่อยากที่จะมาแบ่งปันนะคุณผู้ชมคะเชื่อเหลือเกินว่าหลากหลายท่านเนี่ยอาจจะฝันเห็นบรรพบุรุษบ่อย บางท่านอยากจะให้บรรพบุรุษมาให้โชคพอบรรพบุรุษให้โชคแล้วเราไม่รู้ว่าจะทำบุญอย่างไร เอาเคล็ดลับนี้ไปทำนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าคุณนั้นจะนะคะมีความสุขและเรานั้นนะคะก็จะได้แผ่บุญกุศลให้กับนะคะบุคคลที่เรารักด้วยค่ะ และนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่อยู่ด้วยกันตลอด 2 ชั่วโมงเต็ม ขอบคุณทุกสายนะคะ ขอบคุณเรื่องราวดีๆ ขอบคุณทุกๆข้อความ วันนี้มีความสุขมากๆจริงๆ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมรายการของเรา รายการพลังธูปปรับชีวิตกับอาจารย์เจนธูปพยากรณ์ผ่านทางสถานีไทยไทย True Vision ช่อง 61 True Vision ช่อง 358 แอปพลิเคชัน True Vision Anywhere และแอปพลิเคชัน True ID TV ก่อนจากการมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ และจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ